มาตรการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณและการใช้จ่ายภาครัฐ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสำนักงานคลังจังหวัดมหาสารคาม กลุ่มงานระบบการคลัง คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบกำหนดเป้าหมายการเบิกจ่ายและใช้จ่ายเงินงบประมาณประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยงบรายจ่ายลงทุนไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ รายจ่ายประจำร้อยละเก้าสิบแปด รายจ่ายภาพรวมร้อยละเก้าสิบสี่ และการใช้จ่ายร้อยละร้อยซึ่งกำหนดเป้าหมายรายไตรมาสดังนี้ ไตรมาสที่หนึ่ง ภาพรวมด้านใช้จ่ายร้อยละสามสิบเก้า ด้านเบิกจ่ายร้อยละสิบเจ็ด งบประจำด้านใช้จ่ายร้อยละสามสิบหก ด้านเบิกจ่ายร้อยละสามสิบห้า งบลงทุนด้านใช้จ่ายร้อยละสามสิบเจ็ด ด้านเบิกจ่ายร้อยละยี่สิบเจ็ด ไตรมาสที่สอง ภาพรวมด้านใช้จ่ายร้อยละหกสิบหก ด้านเบิกจ่ายร้อยละสามสิบห้า งบประจำด้านใช้จ่ายร้อยละห้าสิบแปด ด้านเบิกจ่ายร้อยละห้าสิบเจ็ด งบลงทุนด้านใช้จ่ายร้อยละหกสิบเอ็ด ด้านเบิกจ่ายร้อยละห้าสิบสาม ไตรมาสที่สาม ภาพรวมด้านใช้จ่ายร้อยละเจ็ดสิบเจ็ด ด้านเบิกจ่ายร้อยละห้าสิบสี่ งบประจำด้านใช้จ่ายร้อยละแปดสิบเอ็ด ด้านเบิกจ่ายร้อยละแปดสิบ งบลงทุนด้านใช้จ่ายร้อยละแปดสิบ ด้านเบิกจ่ายร้อยละเจ็ดสิบห้า ไตรมาสที่สี่ ภาพรวมด้านเบิกจ่ายร้อยละแปดสิบ งบประจำด้านเบิกจ่ายร้อยละเก้าสิบแปด งบลงทุนด้านเบิกจ่ายร้อยละเก้าสิบสี่ และการใช้จ่ายทุกงบร้อยละหนึ่งร้อย เพื่อให้เม็ดเงินจากการใช้จ่ายภาครัฐกระจายลงสู่พื้นที่เป็นการกระตุ้นระบบเศรษฐกิจของจังหวัดมหาสารคาม ส่วนราชการควรเตรียมความพร้อมในการจัดซื้อจัดจ้างตามหนังสือ ซ้อมความเข้าใจการเตรียมการจัดซื้อจัดจ้าง ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สำหรับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อหน่วยงานของรัฐได้รับความเห็นชอบวงเงินงบประมาณแล้วสามารถประกาศแผนการจัดซื้อจัดจ้างประจำปีจนถึงขั้นตอนได้ตัวผู้ขายหรือผู้จ้างไว้ก่อนได้ สำหรับขั้นตอนการลงนามในสัญญาหรือข้อตกลงเป็นหนังสือได้ก็ต่อเมื่อพรบงบประมาณมีผลใช้บังคับและได้รับจัดสรรงบประมาณโดยกำหนดเงื่อนไขในเอกสารเชิญชวนการจัดซื้อจัดจ้างจะมีการลงนามในสัญญาหรือข้อตกลงได้ก็ต่อเมื่อพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผลใช้บังคับ และหากไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณหน่วยงานของรัฐสามารถยกเลิกการจัดซื้อจัดจ้างครั้งนั้นได้ แนวทางการจัดซื้อจัดจ้างตามพระราชบัญญัติจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ วิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์มีขั้นตอนการดำเนินงาน สิบสี่ ขั้นตอน ดังนี้ วงเงินเกิน ห้าแสน บาทไม่เกิน ห้า ล้านบาท ระยะเวลาในการดำเนินการ ยี่สิบหก วัน วงเงินเกิน ห้า ล้านบาทไม่เกิน สิบ ล้านบาท ระยะเวลาในการดำเนินการ สามสิบเก้า วัน วงเงินเกิน สิบ ล้านบาทไม่เกิน ห้าสิบ ล้านบาท ระยะเวลาในการดำเนินการ ห้าสิบสอง วัน เกิน ห้าสิบ ล้านบาทขึ้นไป ระยะเวลาในการดำเนินการ หกสิบหก วัน วิธีคัดเลือก มีขั้นตอนการดำเนินงาน สิบเอ็ด ขั้นตอน ระยะเวลาในการดำเนินการ สิบเก้า วัน วิธีเฉพาะเจาะจง มีขั้นตอนการดำเนินงาน เก้า ขั้นตอน ระยะเวลาในการดำเนินการ เก้า วัน สำนักงานคลังจังหวัดมหาสารคาม ขอขอบคุณส่วนราชการภายในจังหวัดที่ให้ความร่วมมือด้วยดี